โอเค จัดร้านเสร็จพอดี ลมเอียงๆหน่อย คือเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะเราจัดร้านเสร็จไปประมาณ ตอนนี้น่าอยู่มัน7 โมงนิดๆ7 โมงกว่านิดๆถึงนี่มันเกือบ7 โมง คือ มันก็ยังไม่ค่อยมีคนนะที่บอกจะมีคนสายๆ หลังจากนี้ไปอาจจะเริ่มมีคน สัก8 โมงหลัง8 โมงไปแล้ว ก็ แต่เหมือนเดิม อย่างนี้ จอดคันที่สอง คันแรกไว้ว่าง แล้วก็ วันนี้แผงโซลาร์เซลล์มาด้วย วางหลังรถเลยเพราะแดดตอนนี้มันมาล่างหลังรถอยู่ นี่ได้ติกใหม่นะโอ้ติกใหม่เนี่ยผมทำได้เลย จะบอกเมียว่าติกใหม่เดี๋ยวโคตรดีอ่ะชอบมาก ชอบอย่างแรงอยากจะได้งี้ไปให้แจ๋วเลยวางคู่อันนี้นะ อันนี้ยิ่งดูแบบเทอะทะไปเลยอ่ะ ชอบอันนี้ชอบหลวยเลย เรียกว่าเล็กทัดรัดแล้วก็ข้างในลึกใช้ได้เลยพื้นที่ใหญ่นี่เดี๋ยวให้ดู โอ้โหเป็นไงใหญ่อะ โอนะโอเคนะได้งี้สองอันหนึ่งนะเจ๋วเลย แหววเลยดีมากเลยอย่างดีอย่างแรง เหมือนเดิมนะครับเรานี่ซื้อแก้วมาใหม่คราวนี้ ไปซื้อมารีชาร์จไปละ ถ้าไว้นิดเดียวแดดไม่ค่อยแรง มี ร่มบังด้วย ก็เหมือนเดิมรอบข้างตอนนี้คนก็บรรยากาศ ไม่ค่อยเยอะอะไร กลางๆไอ้ที่บอกอ่ะมันจะมีพวกเช้าๆเขากลับกันไปหมดแล้วเนี่ยเขาเดินกลับวิ่งกลับไปหมดแล้ว แต่เรามาช่วงเน้นช่วงสายไง นี่ก็ได้ช่วงนี้อยู่ โอเค เอาได้พวกคน slow life ที่เขาไม่ได้รีบกลับบ้านนั่งกินกาแฟอะไรเงี้ย ก็ไม่เน้นอะไรมาก เน้นได้กับวันหนึ่งขายได้มีอะไรทำไป โอเคนะครับ โอเควันนี้ ไม่มีอะไรเหลือแล้วทั้งนมทั้งเชื่อมน้ำเชื่อม ไม่เหลือน้ำผึ้ง ใช่ไหมมันนีว่าไงมันนี มันนี เนี่ยไว้เป็นไรเป็นหายเลย เนี่ยเอาแขวนดูพลาสติกเลย
Please charge the battery.
ให้รู้ไงว่า ตอนนี้บาริสต้าพักแล้ว แขวนทั้งหมวกทั้งนั่นเยี่ยม มีลูกค้ายังติดอยู่ไปไหนไม่ได้ งานไม่เด้ง วันนี้แดดดีเดี๋ยวรอก่อน ร้อยมันไล่มาอย่างนี้ก่อนร้อยไล่แดดไล่ก่อน ถ้าไม่ไล่เดี๋ยวเราไล่มันขึ้นไป ก็กำลังชาร์จโซลาร์เซลล์อยู่ ไม่มีอะไรวันนี้ สบายสบายปะ นั่งสบายเลยนี่ แก๊สหมดนะวันนี้จะบอกอยู่ เนี่ยไปแล้ว ว่าจะเติมมันเฉพาะวันหยุดไหมเสาร์อาทิตย์
Please charge the battery
เติมเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วกัน เพราะว่าวันธรรมดาอาจจะยุ่งๆซื้อป๋องไว้ก่อน จะต้องพกมาหนักด้วยไว้วันหยุดมีคนมาช่วยเต็มที่ เสาร์นี้เมียไม่ว่างอีกเฮ้ย วานไป โอเค แดดดีแล้วเดี๋ยวจะชาร์จ ดันมาชาร์จเต็มที่อันนี้ โอเค